ผลสำรวจจากบริษัทวิจัยนานาชาติ เผยว่าประเทศไทย คนไทยมีความสุขเป็นอันดับ 7 ของโลก และเป็นอันดับ 3 ของอาเซียนครับ โดยผลวิจัยตัวนี้นะครับมาจากบริษัท IPSOS เป็นบริษัทวิจัยระดับโลก โดยบอกว่าความสุขของประชากรจากการเก็บข้อมูลผู้มีอายุน้อยกว่า 75 ปีใน 30 ประเทศทั่วโลก คนไทยค่อนข้างมีความสุขถึง 61% ครับ โดยเฉพาะวันหวยออกแล้วถ้ามันถูกหวยมันมีความสุขแน่นอน ส่วนไอ้ที่ไม่ถูกหวยเนี่ยมันมีแค่ 2% ไม่มีความสุขเลย กับการไม่ถูกหวย ทีนี้ปัจจัยในความสุขที่นักวิจัยเข้าไปค้นหามาเขาบอกว่า ปัจจัยที่ทำให้คนไทยมีความสุขก็คือ 1. ถ้าคุณอยากมีความสุขนะครับ คุณต้องปฏิบัติตามปัจจัยดังต่อไปนี้นะครับ ได้ใช้เวลากับครอบครัว ได้รับการยอมรับและความรักจากคนรอบข้าง รู้จักควบคุมชีวิตตัวเอง ส่วนปัญหาที่ทำให้คนไทย 2% เนี่ยเป็นทุกข์เหลือเกินเนี่ยก็คือ 1. ปัญหาการเงิน 2. สุขภาพจิต 3. ปัญหาสุขภาพ จริงๆมันก็เป็นปัญหา ทั่วไปนะไม่ต้องทำวิจัยก็ได้ อันนี้รู้อยู่แล้ว ส่วนกลุ่มที่มีความสุขมากที่สุดนะครับก็คือกลุ่มวัย 70 บวกครับในขณะที่กลุ่ม Gen Z เพศชายมีความสุขมากกว่าเพศหญิง อย่างไรก็ตามนะครับการประเมินครั้งนี้เราก็ต้องกลับมาถามว่านักวิจัยในเวทีนานาชาติไปถามใครในประเทศไทยถึงบอก 71% มีความสุขครับ
แล้วทนายรณรงค์มีความสุขไหมคะ
แต่นายรณรงค์ไม่มีความสุขครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะไรอะไรก็ไม่ดีนักวิจัยเนี่ยมาถามรณรงค์บ้างอะไรที่มันเป็นดีๆเนี่ยไม่เคยได้ทำวิจัยกับเขาเลยคาสิโนเขาบอกดีๆเนี่ยไม่เคยเห็นเลย สำหรับใครนะครับถ้าอยากได้กำไลหลวงปู่ศิลานะครับเรายังมีอยู่นะครับ999 บาทนะครับทัก inbox หรือว่าทัก LINE แอดเราเข้ามาได้นะครับเป็นรุ่นนาคาเสริมดวงครับเมลอนบุรีรัมย์เราก็ยังมีอยู่นะครับโปรโมชั่นครับ3ลูก399ลูกละ1กิโลกว่านะครับถ้าลูก2กิโลก็เป็นอีกราคาหนึ่งสามารถทักมาได้เหมือนกันครับอุดหนุนสินค้าเกษตรกรครับ